และข้าวดีด วัชพืชและข้าวดีดทุกชนิดชอบ ดินเป็นกรด ชอบน้ำเป็นกรด น้ำที่เปรี้ยวดินที่เปรี้ยวข้าวดีดโตดีมากเลยแต่ข้าวดีที่เราปลูกไม่โตเพราะข้าวดีไม่ชอบดินเปรี้ยว มันสวนทางกันนี้ครับคือโดยหลักการที่เราอธิบายเนี่ยที่มันทำปฏิกิริยาได้เนี่ยมันมีเหตุและมันมีผลอยู่นะครับไม่ใช่เฮ้ยปุ๋ยอะไรใช้แล้วข้าวดีดหายข้าวดีดลดลง มันต้องมีเหตุผลอธิบายครับว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้พี่ข้าวดีดเนี่ยมันชอบดินเปรี้ยวดินเป็นกรดดินเปรี้ยวดินเป็นกรดเกิดจากสารเคมีปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้า มันเป็นอย่างนั้นครับแต่พอใส่ใบหยกเข้าไปนะครับข้าวดีดไม่โตเพราะไปตัดวงจร นะครับไปตัดวงจรทำให้มันไม่โตพอข้าวดีดไม่โตข้าวดีก็ขึ้น นะครับวงจรของวัชพืชก็เหมือนกันนี่คือเหตุและผลนะครับเพราะฉะนั้น มันไปแก้ปัญหาได้จริงๆและทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนได้อย่างชัดเจน นะครับในเรื่องของการเทส อันนี้คือ ทิพรส ลอยอยู่ข้าวเนี่ยมันจับกินเองได้ถ้ามันแข็งแรงสมบูรณ์พอและไม่รวมไนโตรเจนที่มาจากน้ำฝน อ่าไนโตรเจนที่มาจากน้ำฝนเนี่ยเป็นตัวที่มาแล้วทำให้เขียวอย่างเดียวเลยแล้วมาเยอะมากแต่ไนโตรเจนที่มากับน้ำฝนข้อเสียคือมันมาล้างพวกแคลเซียมมาล้างแมกนีเซียมเพราะฉะนั้นคนที่ทำไม้ผล ไม้ผลทุกชนิดเลยเวลาฝนตกทำไมมันถึงสะบัดลูกร่วงเพราะไอ้ไนโตรเจนที่มากับฝนเนี่ยแหละครับเป็นพิษ นะครับหรือที่เราเรียกว่าฝนกรดพวกนี้แหละ อ่าติดลูกอยู่ดีๆพอฝนตกปุ๊บมะม่วงสะบัดลูกเลยเพราะมันไม่ใช่อยู่ๆมันโดนน้ำฝนเพราะเม็ดฝนน่ะไม่สามารถทำให้ขั้วมันหลุดได้ง่ายๆหรอกแต่เหตุที่มันสะบัดเพราะว่ามันได้ไนโตรเจนที่มากับฝนเนี่ยมากเกินไป อันนี้เป็นความรู้ที่เราสามารถคุยกับเกษตรกรได้ถ้าเราเคลียร์เรื่องพวกนี้ได้เขาจะเก็ตทันทีว่าทำไมไม่ต้องใส่แล้ว เคมีเพราะที่ผ่านมาใส่เคมีมานานตอนนี้เคมีสี่หกศูนย์ศูนย์กระสอบละพันแปดไหวไหมครับพี่นุกูล
เวลาถ่าย แค่ นาทีกว่า ๆ
ไม่ไหวเนาะพี่เนาะ